ดีจ้าเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมารับชมในช่อง Big Jiu ชาแนล เนาะ หลังจากเมื่อวานเราทำปลาแล้ว ทำปลา เราก็มาแล่ทางทำทั้งปลาร้าแล้วก็ปลาแดดปลาเกลือปลาแดดเดียวเนาะ เนี่ยตัวใหญ่ๆ เรามาแล่เอาก้างมันออกหมดนะพี่น้อง แล้วก็หมักเกลือทิ้งไว้ แล้วก็มาทำเป็นปลาร้า อย่างเงี้ย เวลาเราเอาทำปลาร้าสับเนาะ ก็จะได้สับง่ายๆ เดี๋ยวให้ทำขายด้วยนะเพื่อนๆ สามารถเนี่ยถ้าทำแบบเนี้ย สี่ห้าวันเราก็ไปปิ้งไปทอดกินได้นะ เออถ้าเรากินไว เนี่ย สามารถเอาไปทอดไปปิ้ง แต่ถ้าจะทำเป็นปลาร้าสับก็ น่าจะหมักไว้สักอย่างต่ำก็สักหกเดือนเนาะ แต่ถ้าทำปลาร้าสับก็ถามว่าทำได้ไหมทำไปเดือนสองเดือนได้ แต่เราก็ต้อง ทำปลาร้าสับแบบสูตร เอาไปผัดนะเนาะ แต่ถ้าได้ปีหนึ่งก็จะหอมขึ้นมาอีก นี่ เราก็จะแพ็คใส่ถุงไว้ เราทำไว้เยอะแล้วล่ะ พี่อ้อยเป็นคนชอบ เป็นเป็นคนที่ว่าเสียดายปลาเนาะ เสียดายปลาแล้วก็จะดัดแปลงทำเมนูถามว่าชอบกินไหมเค็มๆก็ไม่ค่อยชอบ แต่ถ้า เอาไปทอดแบบ ทอดเจียวกระเทียมพริกทอด ทอดใหม่ๆเสร็จๆแล้วก็ โรยด้วยน้ำตาล ชูรสบีบมะนาวใส่อย่างนั้นอร่อยอร่อยแน่ๆเลย นี่แหละการทำคลิปหรือทำ YouTube ขึ้นมาเพื่อ อยากจะมีตัวตนในช่องสื่อ ของช่อง YouTube ไม่ว่า YouTube Facebook เนาะหรือออนไลน์ เพราะว่าแถวเนี้ยพิษณุโลกเนี่ยก็คือเป็นแหล่งปลาเยอะเนาะ คืออยู่แถวนี้คือคือไม่อดอยากอะค่ะเรื่องเรื่องปลาเนาะ พอเราทำกินเราเบื่อแล้วก็ เราเอามาแปรรูปให้มันเกิด เกิดรายได้ แล้วก็โพสต์ขายใน Facebook ช่อง YouTube เนาะ แล้วก็ว่ามันก็ ทำให้เรามีรายได้เสริมขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่ง มันก็เป็นผลดีเนาะ เผื่อชาวบ้านเขาอยากจะ ทำ ด้วยเพราะว่าที่นี่เขาหามาได้เขาก็มาขายเป็นปลาสด ก็ราคาก็ไม่แพงเนาะ ในช่วงนี้หน้าแล้งก็ถามว่าก็มีกิน คนขยันหาไม่อดตายหรอกเพื่อนๆ อย่างพ่อบ้านที่บ้านนี่เขาก็ ไปหา หามาได้ มันเยอะเกิน เราก็มาแปรสภาพเป็นปลาเกลือ แล้วพี่อ้อยต่อไปพี่อ้อยจะเน้นว่าทำปลาร้าอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เอาทำปลาร้าไว้เพื่อ ทำเป็นปลาร้าสับเนาะ หรือทอดกินหอมๆ พี่อ้อยคั่วข้าวคั่วใส่ พี่อ้อยจำได้ว่าแม่เคยทำ ถามว่าทุกสิ่งอย่างอะ พี่อ้อยมาทำเป็นที่นี่แหละ อร่อยมั่งไม่อร่อยมั่งก็ตามภาษานะ เพราะคนไม่เคยทำ ถามว่าอยู่อีสานอยู่สกลอยู่สว่างอะ หาปลาไหม ก็หา แต่หามาแล้วเสร็จจะทิ้งให้ยายเลย จะทิ้งให้แม่เป็นคนทำเลย เราก็ไปทำอย่างอื่น พอเราทำไปมันก็ไม่อร่อยเท่าแม่นะ แต่ตอนนี้ก็ท่านก็ได้จากไปแล้ว ก็เลยไม่ได้หาปลาส่งไปให้ด้านปกติแต่หน้าปลาหน้าน้ำเนี่ยเนาะ แกยังพอมาไหวทางพิษณุโลกแกก็จะมา มาแล้วก็ก็จะมาทำเอาปลา แล้วทีนี้เราก็อัดอัดใส่ถังแล้วก็เอาไปส่ง ใส่รถไปส่งแล้วแกก็ไปแปลงขายทำขายอยู่บ้านของแก แกก็ได้ขายนะ พอพูดถึงแม่ก็คิดถึง ท่านก็ได้จากไป กี่ปีแล้วเนี่ย หกสองเหรอ หกสอง หกสาม หกสี่ เข้าหกห้า สามปีกว่า สามปีกว่า แม่ก็จะมาเสียวันเดียวกัน วันที่พี่อ้อยเกิดวันที่แปดตุลา ไม่เป็นไรเพื่อนๆ คนเราเนาะ มนุษย์ มนุษย์โลก เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่อง ธรรมดา แต่การที่เราอยู่เป็นคนเป็นมนุษย์เนี่ย เราจะสร้างคุณงามความดี ไว้ให้มากๆตอนที่เป็นคน อย่าไปคิดถึง ว่าเออ ใกล้จะตายค่อยมาทำ มันไม่ มันไม่สะสมบุญเนาะ ไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะขออัดคลิปให้มันได้สักแปดนาทีเพื่อลงในช่อง YouTube เนาะ เผื่อในวันข้างหน้าเพื่อนๆอาจจะเข้ามาเห็น ในคลิปของพี่อ้อยเผื่ออยากจะสั่ง สั่งไว้ข้ามปีอย่างเงี้ย สั่งไว้ข้ามปีแล้วพี่อ้อยก็จะจัดส่ง ไปให้เพื่อนๆ ถ้าใครอยากสนใจเนาะ ทักทักหาพี่อ้อยได้ที่ อ่า ไลน์ ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 แปด ทักมาได้ค่ะ ถ้าใครเล่นไลน์มันก็จะเด้งขึ้นโดยอัตโนมัติเนาะ ก็ เผื่อเป็นแนวทางเป็นรายได้นะท่านต้องการเพื่อนๆต้องการปลาร้าปลากระดีปลาสร้อย เราสามารถแยกให้ได้นะปลาสร้อยปลารวม มันก็จะขึ้นอยู่ตามตามที่ว่าเราจะสั่งเป็นแบบไหนจะสั่งเป็นปลาหมักไปหรือว่าจะสั่งเป็นปลาร้า สั่งได้ปลารวมปลากระดีปลาที่ปลาร้าที่จะแพงที่สุดก็คือเป็นปลากระดีเนาะเขาบอกว่าปลากระดีอร่อย แต่สูตรสูตรของพี่อ้อยที่พี่อ้อยทำกินนะถ้าเป็นปลากระดี พี่อ้อยจะทำตัดหัว ปั่นเกล็ดออกให้ขาวจั๊วะแล้วพี่อ้อยก็จะเอามาใส่ช่องฟิต ช่องฟิตไว้สักสามวัน ใส่เพื่ออะไร เขาบอกว่า ในปลากระดีเนี่ยมีพยาธิเยอะ เอาไปน็อกในในเอาไปใส่ในช่องฟิตให้มันแข็งตัวแล้วพยาธิมันจะตาย แล้วค่อยเอาออกมาทำปลาเกลือ <laughs> พี่อ้อยก็ทำอย่างนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ ตัวเองก็ไม่ค่อยกินหรอกปลาร้าส่วนมากก็จะกินเป็นปลาร้าต้มแหละ แต่คนที่กินดิบก็น่าจะเป็น พ่อบ้านเนาะ ทำอะไรเขาก็ใส่ปลาร้าปลาร้าทางนี้ แกงส้มก็ใส่ปลาร้า แกงอะไรก็ใส่ปลาร้า ก็ตามสูตรเขาเนาะ โอเคคลิปนี้พี่อ้อยก็ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูในย้อนหลังฝากเป็นกำลังใจให้ พี่อ้อยด้วยนะคะเดี๋ยวพี่อ้อยก็จะมีคลิปอะไรที่เป็น บ้านๆนะมานำเสนอในช่อง YouTube นะคะสวัสดีค่ะ